สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึกพนิตซัดทำไมเลือกคนนอกลงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ประชาธิปัตย์ซัดกลับควรมีกาลเทศะพรรคกำลังขาขึ้น พนิตโพสต์กังขา ประชาธิปัตย์คนเก่งเต็มพรรคทำไมเลือกคนนอกลงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ปลุกสมาชิกพลังประชารัฐ รวมพลังชูคนในพรรคทวงคืนสี่สมัยเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ประชาธิปัตย์โต้ หนุนคนในชิงผู้ว่ากรุงเทพ ยกอภิรักษ์ก็คนนอก ขอวิจารณ์ได้ แต่ต้องมีกาลเทศะ พรรคกำลังขาขึ้น นายพนิช วิกิตเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า คนเก่งเต็มพรรค ทำไมประชาธิปัตย์ใช้คนนอกเมื่อทราบข่าวความเป็นไปได้ว่าคุณชัชวี สุวรรณสวัสดิ์อาจจะมาเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ในการลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครทำให้ผมต้องไปค้นข่าวที่ชวนให้ตั้งคำถาม เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ามีชื่อของคุณสุชัชวีร์จะเป็นตัวแทนลงสมัครตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพจากอีกพรรคเช่นกัน คำถามที่ย้อนกลับไปพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคไม่ได้เลือกเขาแล้วหรือเขาไม่ได้เลือกพรรคเราตรงนี้ทำให้ผมทั้งถอนหายใจและตั้งข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคที่ผลิตบุคลากรผู้บริหารกรุงเทพมาหลายสิบปี เป็นพรรคที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งทุกระดับมากที่สุด ทั้งผู้ว่ากรุงเทพ สส สก และสขการเมืองจะแปรเปลี่ยนไปมากแค่ไหนก็ตาม ผมมั่นใจว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังมีคนเก่งอยู่เต็มพรรค มีทั้งคุณภาพและผลงานต่างๆ ในเรื่องของกรุงเทพมหานคร แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่กลับไม่ได้ถูกนึกถึง อดไม่ได้ที่ผมสงสัยว่าคนเก่งเต็มพรรค คนมีเลือดประชาธิปัตย์ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แต่ทำไมประชาธิปัตย์กลับอยากใช้คนนอกรวมพลังคนประชาธิปัตย์ทวงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพขอขอบคุณสำหรับความคิดเห็นและจุดยืนที่ชัดเจนจากท่านหัวหน้าพรรคจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์สนามผู้ว่ากรุงเทพเป็นสนามที่พรรคประชาธิปัตย์ภาคภูมิใจเราเคยเป็นแชมป์มาถึงสี่สมัยนั่นก็คือคุณอภิรักษ์โกษโยธินสองสมัยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรสองสมัยในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งณขณะนั้นที่คนกรุงเทพเลือกพรรคประชาธิปัตย์เพราะเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนกรุงเทพได้อย่างชัดเจนแต่ความจริงที่เราต้องยอมรับคือวันนี้อะไรหลายๆอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วทำให้การเลือกตั้งในครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนๆทั้งแนวความคิดจุดยืนต่างๆของพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องปรับตัวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนกรุงเทพอีกครั้งในฐานะอดีตรองผู้ว่ากรุงเทพเคยทำงานบริหารเพื่อคนกรุงมาก่อนผมเห็นถึงความสำคัญของสกและสขว่าการทำงานตรงนี้ขาดคนพวกเขาไม่ได้ผมขอเสนอความคิดเห็นว่าเราควรจะรวมกำลังรวมความคิดจากผู้ที่เคยมีประสบการณ์การทำงานในกรุงเทพอย่างอดีตผู้ว่าอดีตรองผู้ว่าสกและสขให้มาร่วมกันระดมความคิดสร้างนโยบายเพื่อตอบโจทย์คนกรุงเทพเพราะพวกเขามีประสบการณ์โดยตรงและเข้าใจวิธีการนำนโยบายที่เสนอไว้ไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นได้จริงการรวมพลังคนประชาธิปัตย์ครั้งนี้ถือเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญเป็นการรวมพลังของคนที่มีประสบการณ์คนที่ทำงานจริงและหลายคนก็มีศักยภาพในการขึ้นมาบริหารกรุงเทพได้เลยถ้าประชาธิปัตย์รวบรวมสรรพกำลังคนในพรรคได้การรวมพลังครั้งนี้อาจเป็นก้าวสำคัญของการทวงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพกลับคืนมาให้พรรคก็ได้ ล่าสุดที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์นายภูมิสรรค์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยาผู้อำนวยการคณะกรรมการประสานงานองค์กรเครือข่ายภายนอกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายพนิช วิกิตเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ทักท้วงกรณีว่าที่แคนดิเดตผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นคนนอกว่าในอดีตที่ผ่านมาก็มีบุคคลภายนอกเข้ามาเป็นแคนดิเดตผู้ว่าและได้รับการตอบรับคือนายอภิรักษ์โกษโยธินและไม่จำเป็นว่าคนที่จะทำงานการเมืองต้องเป็นสสเท่านั้นโดยระบุว่าคนที่จะเป็นแคนดิเดตผู้ว่าของพรรคประชาธิปัตย์ต้องศึกษาถึงความผูกพันกับพรรคประชาธิปัตย์ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนในหรือคนนอกและเชื่อมั่นว่าทีมทำงานของผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นทีมที่น่าติดตามเพราะจะรวมบุคคลที่หลากหลายโดยเฉพาะมีความสำคัญที่จะเชื่อมโยงกับหัวเมืองและมีความสำคัญเทียบเท่ากับทีมเศรษฐกิจของนายจุรินทร์ที่จะเปิดตัวในอนาคต ขณะนี้เป็นช่วงขาขึ้นของพรรคจึงเรียกร้องให้คนในพรรคสามัคคีกันมากกว่าส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นต่างทางการเมืองในพรรคไม่จำเป็นต้องมีการเคลียร์ใจกันเพราะประชาธิปัตย์กว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมามีเรื่องเช่นนี้ตลอดเช่นกลุ่มสิบมกราพร้อมยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีใครที่จะสั่งได้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกาลเทศะในการวิพากษ์เพราะขณะนี้หัวหน้าพรรคถือเข็มทิศของพรรคอยู่นายภูมิสรรค์กล่าว ด้านนางดรุณวรรณ ชาญพิพัฒนชัย รองโฆษกพรรค กล่าวว่าบุคคลที่จะเข้ามาเป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพของพรรคประชาธิปัตย์ โดยยืนยันว่ามีบุคคลที่จะลงสมัครแล้วตามที่นายจุรินทร์และนายองอาจคล้ำไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคย้ำไว้ก่อนหน้านี้เพียงแต่รอจังหวะที่จะเปิดเผยรายชื่อ ซึ่งมั่นใจว่าเมื่อเปิดชื่อออกมา เชื่อว่าจะเป็นความคาดหวังของคนกรุงเทพ ซึ่งคนนี้เป็นคนรุ่นใหม่และมีวิสัยทัศน์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ